พิธายันไม่หายไปไหนคอยให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังจะก่อตั้งพรรคใหม่ อดีตแกนนำพรรคก้าวไกลยันว่าเตรียมเปิดตัวพรรคใหม่วันพรุ่งนี้เตรียมเปิดรายชื่อกรรมการบริหารพรรคพิธาชัยธวัฒน์ยันไม่หายไปไหนคอยให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังจะก่อตั้งพรรคใหม่ นางสาวสิริกัญญาตันสกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้พรรคใหม่ที่สสพรรคก้าวไกลจะเข้าไปอยู่ในสังกัดจะมีการประชุมพรรคกันส่วนจะเป็นกี่โมงจะแจ้งหมายข่าวให้ทราบอีกครั้งวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ที่มีอุดมการณ์มั่นใจว่าจะราบรื่นและเรียบร้อยและสสของพรรคก้าวไกลเดิมก็จะเข้ามาอยู่ในสังกัดใหม่อย่างพร้อมเพรียงส่วนชื่อพรรคว่าอะไรให้รอฟังพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนเรื่องรายละเอียดด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตสสและอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการที่มีคนเกี่ยงกันมาเป็นกรรมการบริหารพรรคของพรรคใหม่เป็นเรื่องล้อเล่นกันมากกว่าพอถึงเวลาเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมเพรียงย้ายไปอยู่พรรคใหม่ทั้งหมดส่วนตัวเองก็ไม่ได้หายไปไหนจะอยู่ในฐานะผู้ที่สนับสนุนพรรคใหม่ ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตสสและอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการที่มีคนเกี่ยงกันมาเป็นกรรมการบริหารพรรคของพรรคใหม่เป็นเรื่องล้อเล่นกันมากกว่าพอถึงเวลาเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมเพรียงย้ายไปอยู่พรรคใหม่ทั้งหมดส่วนตัวเองก็ไม่ได้หายไปไหนจะอยู่ในฐานะผู้ที่สนับสนุนพรรคใหม่ ส่วนเรื่องวิบากกรรมของ 44 สสของอดีตพรรคก้าวไกลที่ยังต้องลุ้นว่าปปช.จะฟันว่าจริยธรรมร้ายแรงโทษสูงสุดถึงขั้นตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือสสเท้งสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีความกังวลอะไรเพราะต้องว่ากันไปเป็นรายบุคคลเชื่อว่าสสทั้ง 44 คนแต่ละคนสามารถชี้แจงเจตนาของตัวเองได้มันคือการมุ่งหวังให้เกิดความถูกต้องในหลักประชาธิปไตย ส่วนนายพิธาพูดเสริมในเรื่องนี้ว่าเราไม่กังวลแต่ไม่ประมาทพร้อมตั้งคำถามว่าจริยธรรมของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไม่มีมาตรฐานที่ตายตัวแต่กลับมีโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิตทางการเมืองมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงหรือไม่ยืนยันว่าทั้ง 44 คนไม่มีการรับผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ส่วนเรื่องที่ศาลมีคำวินิจฉัยว่าไม่ให้บุคคลต่างประเทศมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินในประเทศไทยควรมีมารยาทเรื่องนี้จะส่งผลเสียหรือไม่นายพิธากล่าวว่าตัวเองมีความกังวลใจเพราะไทยคือส่วนหนึ่งของประชาคมโลกมีหลายเรื่องที่เราต้องการจากประชาคมโลกในเรื่องที่เราจะตำหนิเขาแรงๆก็ต้องระวังปัญหาอาจจะสะท้อนกลับมาหาเราได้ยืนยันว่าต่างประเทศก็ต้องสามารถเตือนเราได้ส่วนเรื่องที่นายกเศรษฐาโดนร้องจาก 40 สว ต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อชี้ขาดเหตุขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนื่องจากฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติเรื่องนี้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าเมื่อฝ่ายรัฐบาลโดนคดีทางพรรคก้าวไกลก็คงไม่จำเป็นที่ต้องไปเชียร์ให้โดนลงโทษไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้รับความเป็นธรรมคนอื่นก็ต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยนายพิธากล่าวเสริมต่อว่าอยากให้ประเทศไทยแก้ปัญหาการเมืองด้วยการเมืองไม่ใช่แก้ด้วยองค์กรอิสระสื่อมวลชนถามต่อว่าหลังจากนี้จะทำอะไรต่อนายพิธาตอบว่าอันดับแรกก็ต้องคอยให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังจะก่อตั้งพรรคใหม่และเขียนหนังสือให้จบ2เล่มเล่มแรกคือเป็นบันทึกตั้งแต่ยุบสภาจนถึงยุบพรรคก้าวไกลอีกเล่มคือความเป็นพ่อในมุมของนักการเมืองและคงใช้เวลากับการศึกษาโลกในมุมใหม่ๆและจะคอยป้อนทรัพยากรใหม่ๆที่เก่งๆเข้าสู่การเมืองไทยด้านนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าน่าจะคืนเวลาให้กับครอบครัวได้บ้างเพราะครอบครัวคอยหนุนหลังมาโดยตลอด และจะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังจะตั้งพรรคใหม่และจะคอยป้อนทรัพยากรใหม่ๆที่เก่งๆเข้าสู่การเมืองไทย